ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็ หลังจากที่เรา รีวิวรอกซ่อมรอกดูแล maintenance รอกแล้วนะครับ ก็ คราวนี้ลองมารีวิว การทำ กับข้าว สไตล์บ้านๆดูบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยาก ได้สูตรเอาไปทำกินเองนะครับ วันนี้ก็ เสนอเมนูเนื้อ จระเข้ครับ จระเข้แมคโคร ผัดกะเพรานะครับแต่เป็นกะเพราพริกแกงครับ สูตรเข้มข้นครับทำเองครับ ครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่า ตกปลาเป็นเราก็ต้องทำกับข้าวเป็นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ ครับ เราจะมาทำการรวนนะครับ รวนเนื้อจระเข้ การ ตกปลาด้วยเราก็ต้องรู้จัก ทำกับข้าวด้วยนะครับเผื่อวันไหนแม่บ้านเกิดขี้เกียจเราจะได้ทำให้แม่บ้านกินครับ ก่อนอื่นใส่เนื้อจระเข้ลงไปก่อนนะครับเราจะรวนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะยังไม่ใส่น้ำมันนะครับเพราะว่าเขาจะมีน้ำมันในตัวของเขาอยู่ครับจระเข้ รวนกันไว้ก่อน ลองทำตามดูครับเพื่อนๆ ก็ ทำกับข้าวด้วยกับแกล้มด้วยครับ เดี๋ยวเราจะรวนเนื้อจระเข้ไปสักพักก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรารวนเนื้อจระเข้ไปสักพักแล้วครับเนื้อจระเข้ก็จะเริ่มสุกขึ้นมาบ้างครับ ให้เราเติมน้ำมันลงไปนะครับเพื่อนๆ ประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ ครับ เพื่อรวนเนื้อจระเข้ครับ ครับ ตกปลาด้วยเราก็ต้องทำกินเป็นด้วยนะครับ เพื่อวันหนึ่ง ได้ทำกับข้าวแทนแม่บ้านครับ เราจะรวนให้แห้งเลยนะครับแบบนี้ อันนี้สูตรใครก็สูตรมันนะครับแล้วแต่ไม่ฟิกครับดัดแปลงทำเองได้นะครับเพื่อนๆ ครับ เราจะรวนสักพักให้เขาแห้ง ครับหลังจากที่เรารวนเนื้อจระเข้จนแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะตักเนื้อจระเข้พักไว้ เราจะจะมาเริ่มผัดพริกแกงกันนะครับ ขั้นตอนการผัดพริกแกงนี้ก็จะ นี่หน่อยนะครับเพื่อนๆ พริกแกงนี้เราตำเองนะครับ ใช้ปั่นเอาเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ หลังจากที่พริกแกงเริ่มหอม น้ำที่ผมได้เอามาล้างกับ เครื่องปั่นนะครับอย่างนี้ครับได้ครับเทใส่ลงไปเลยครับ เป็นการเติมน้ำในตัวนะครับเพื่อนๆ ครับ ครับช่วงนี้ถ้าเห็นว่าแห้งไปแล้วก็ เติมน้ำจักหน่อยครับ ครับ พริกแกงแห้งแล้วครับ มีกลิ่นหอมละตอนนี้เราจะใส่เนื้อจระเข้เราของเรา ลงไปผัดนะครับ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงกันนะครับเริ่มต้นด้วยซอสหอยก่อนนะครับ ซอสหอย ประมาณ สามช้อนนะครับหรือเหยาะเอาตามความพอดีแล้วกันใส่เยอะก็อร่อยเยอะครับเพื่อนๆอืม ก็ น้ำตาลนิดหน่อยครับสองช้อนละกัน คู แล้วก็ น้ำปลาครับประมาณ สองช้อนนะครับ เพราะว่า พริกแกงตอนเราตำเราใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเค็มมา ครับ จะไม่มีการใส่ผงชูรสนะครับ บ้านนี้ไม่กินผงชูรส หลังจากที่เราผัดเริ่มแห้งแล้วครับเราก็จะมาเข้าสู่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการใส่ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราใส่ลงไปแล้ว ใส่เยอะยิ่งหอมกะเพรานี่เป็นกะเพราบ้านนะครับกะเพราป่านะครับ จะให้กลิ่นดีกว่า กะเพราในตลาดนะครับ ก็เวลาเราไปตกปลามา เราเจอตามทุ่งนาครับก็เก็บมาแช่ตู้เย็นเอาไว้ครับ ใช้งานได้ครับ ครับ เสร็จก็ปิดไฟนะครับพร้อมตักเสิร์ฟนะครับ อืม แก๊ส เราก็ตักเสิร์ฟเลยครับ กะเพราเนื้อจระเข้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่น่ากินนะครับ มีแต่เนื้อครับไม่มีไขมันครับไม่ทำให้อ้วนแน่นอนครับ อร่อยด้วยครับ ครับออกเสียงกระด้างแรงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ ครับ เรียบร้อยนะครับกะเพราทะเล เออกะเพราจระเข้ครับ จระเข้จระเข้แมคโครนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไงบ้างครับสีสัน น่าทานไหมครับ ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ สนใจอยากลองทำดูก็ลองทำนะครับเพื่อนๆทำง่ายนิดเดียวเองนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว คลิปหน้าก็ถ้ามีงานรอกเราก็จะ ทำรอกให้ดูมีงานคันเราก็จะทำคันให้ดูนะครับ ครับแล้วก็จะมีกับข้าวแซมไปด้วยนะครับเพื่อนๆตกปลาด้วยทำกินไปด้วยครับ โอเคครับสวัสดีครับ